สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปวิดีโอ tip trick จากสถาบันฝึกอบรมทางด้านการออกแบบ DETI นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงไฟล์ Mesh นะครับ บางทีเราอาจจะได้ไฟล์กลางมาในลักษณะของโมเดลที่เป็นลักษณะ Mesh ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ครับนะครับ แล้วตรงนี้ก็เอามาเปิดใน SolidWorks แล้ววันหนึ่งนะครับ ผมอยากจะมาทำการปรับแก้ไขในเรื่องของโมเดลต่างๆ แต่ตอนนี้ถ้าเวลามันเป็น Mesh Model เนี่ย บางทีมันอาจจะ modify ในเรื่องของรูปแบบอะไรต่างๆ ลงไปไม่ได้ครับ เราต้องทำการแปลงมันให้กลายเป็นไฟล์ solid ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่พวก mesh ไฟล์พวกนี้หรือ mesh model พวกนี้จะเป็นพวกไฟล์สกุล เอส ที แอล อะไรต่างๆ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการแปลงจากตัวไฟล์ mesh ตัวนี้ที่เป็นโมเดลนะครับ แปลงให้กลายเป็นไฟล์ solid นะครับ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆ อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ วิธีการนะครับสำหรับการแปลงจากไฟล์ mesh ตรงนี้นะครับมาเป็นไฟล์ solid นะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือให้ทุกท่านเนี่ยนะครับไปที่เมนูบาร์นะครับแถบ insert ไปตรงแถบ surface นะครับแล้วไปตรง surface from mesh นะครับตรงนี้มันจะทำการเปลี่ยนจากพวกผิว mesh ต่างๆ ที่เราเห็นตรงนี้ให้กลายเป็น surface นะครับหลักการจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทั้งหมดทุกผิวตรงนี้ให้กลายเป็น surface ทั้งหมดแล้วเปลี่ยนจาก surface กลายเป็น solid อีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งนะครับ จริงๆ การแปลงจากตัว mesh เป็น solid เนี่ยมีอีกมากมายหลากหลายวิธีนะครับ ตัวนี้ขอนำเสนอในแนวทางนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ พอคลิกเข้ามาตรงนี้มันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกว่าเราจะทำการเปลี่ยนเจ้าตัว mesh ตัวนี้ครับเป็นในรูปแบบไหนนะครับยกตัวอย่างอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเปลี่ยนเป็น surface ผิวเรียบ เปลี่ยนเป็น surface ลักษณะที่เป็นทรงกลม เปลี่ยนเป็นใน surface ลักษณะที่เป็นทรงกระบอก แล้วก็เป็นทรงกรวยนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูคร่าวๆแล้วกัน แล้วจริงๆเนี่ยจากไฟล์ทั้งหมดนี้ต้องมาทำทุกด้านเลยนะครับให้กลายเป็น Surface ทั้งหมด เดี๋ยวทำให้ดูแล้วเดี๋ยวจะข้ามวิดีโอไปจนถึงตอนที่เราทำ Surface ทั้งหมดเสร็จหมดแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เอางี้ผิวด้านบนตรงนี้อยากจะเปลี่ยนทั้งหมดตรงนี้ให้กลายเป็น Surface ผิวเรียบ ผมก็ปรับในรูปแบบของ Planar Surface ในส่วนตรงนี้ครับก็ให้เรามาเลือกไอตัว Element Mesh พวกนี้ทีละอันจนมันครบ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันเยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้ให้กดคลิกขวาเคลียร์ไปก่อน หลังจากนั้นมากดปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้ Paint Select ก็คือเป็นตัวช่วยเลือกสำหรับการเลือก Element ที่เราสามารถเลือกได้อย่างรวดเร็วกว่าการเลือก Element ทีละอัน ก็ลองคลิกดูนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับในเรื่องของ Scale ในการเลือกได้เขาเรียกว่า Selection Circle ผมจะลองเลือกให้ดู เราก็เอาเมาส์มาชี้ตรง Element ที่เราอยากที่จะทำการเลือกทั้งหมดตรงนี้ให้กลายเป็น Surface ที่เป็นผิวเรียบนะ คลิกซ้ายค้างลาก มันจะระบายสีลงมาอย่างนี้ ต้องอันนี้ต้องค่อยๆทำนะครับ แต่จะทำได้เร็วกว่าการเลือกทีละอันแน่นอน ไล่ไปนะครับ ไล่ไป ไล่ไปปุ๊บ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  อ่ะ ตรงนี้จบ หนึ่ง อัน ตรงนี้ก็กดยืนยันคำสั่ง มันก็จะเลือกมาเป็นกลุ่มของไอตัวที่เป็น element ทั้งหมดตรงนี้ แล้วกดยืนยันหนึ่งทีป้าบ ตรงนี้จะได้เป็นหนึ่ง surface อันนี้ผมจะสาธิตแค่นี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงสมมุติไอตัวนี้มันเป็นทรงกระบอก เราต้องปรับรูปแบบด้วยเพราะว่ามันจะสร้างรูปแบบตาม รูปแบบที่เราเลือกเนี่ยเห็นไหมครับ cylindrical surface เดี๋ยวเราจะมาลองเลือกใส่ตรงนี้กันนะครับ ผมก็เลือก cylindrical surface ตรงนี้ แล้วผมก็ใช้ตัว paint select เหมือนเดิม เพราะจริงๆมันเยอะมากนะ element เนี่ยต้องต้องพยายามใช้ตัวนี้นะครับ มานั่งเลือกที่อันเสียเวลานะครับ ตัวนี้ก็ค่อยๆเลือกนะครับ จริงๆไม่ยากหรอกครับ ค่อยๆทำไปเพลินๆนะครับไหนที่ไม่เลือกนะครับ ก็ตรงนี้ต้องใช้ความรอบคอบด้วยนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ ผมเช็คแล้วครบแล้ว ยืนยันป้าบเรียบร้อย กดยืนยันอย่างนี้ปึ้ง นี่ยกตัวอย่างนะจริงๆ ต้องมานั่งทำแต่เมื่อกี้ก็ไม่นานนะฮะ อันนี้ผมทำให้ดู สอง Surface ก่อนละกันนะครับ นี่มันก็จะได้มา สอง Surface ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองซ่อน ตัวนี้เวลาที่เราได้เป็น Mesh Model มา เวลามาเปิดใน SolidWorks นะครับ เบื้องต้นมันจะได้มาเป็น Graphic Body Graphic Body ก็คือโชว์ในลักษณะที่เป็นภาพอย่างเดียว เป็นภาพของ Mesh เดียว ตัวนี้เราก็เลยมาสร้าง Surface ตรง Graphic Body ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราทำจนเสร็จหมดแล้วเนี่ย สุดท้ายนะครับ เราจะต้องมาคลิกขวาตรงกราฟิกตรงนี้แล้วกด Hide มันออกไป เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมผมสร้างมาได้ สอง Surface แล้ว โอเคไหมครับ อ่ะ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวต้องทำทั้งหมดเลย รวมกันทั้งหมดตรงนี้เนี่ยต้องมานั่งทำจากกราฟิกทั้งหมดตรงนี้จะจะได้เป็นรูปแบบนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้จะได้เป็น Surface หมดเลย การเปลี่ยนจาก Surface ทั้งหมดตรงนี้ให้กลายเป็นตัวที่เป็น Solid นะครับทำไงฮะ ให้มาที่แถบ Surface แถบนี้เราสามารถที่จะคลิกขวาตรง Command Manager แถบตรงนี้แล้วก็เปิด Surface ขึ้นมา แล้วก็มาเลือกตรงหัวข้อคำสั่งคำว่า Knit Surface คลิกเข้าไป สิ่งที่เราต้องทำคือเลือก Surface ทั้งหมดง่ายมากเลย คลิกซ้ายค้างสร้าง Windows ลากครอบทุก Surface ในนี้เลย หลังจากนั้นถ้าเกิดเราสร้างครบแล้วทุก Surface ต่อกันเป็นเหมือนกับเป็น Closed Surface หรือเป็น Surface ปิดหมดนะครับ ก็ให้มาติ๊กคำว่า Create Solid หลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่ง Knit Surface ปึกเรียบร้อย เราก็จะได้ทั้งหมดนี้มาเป็น Solid Body นั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้เราจะสามารถที่จะทำการปรับแก้ไขดีไซน์โมเดลอะไรต่างๆ ด้วยพวกฟีเจอร์อะไรต่างๆ พวกนี้ไปต่อเติมไปคัดอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้แล้วครับ ตรงนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นำมาฝากกันสำหรับท่านที่สนใจติดตามคลิป tip trick ของทางสถาบันของเรานะครับ สามารถที่จะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท deti ดอท co ดอท th ได้เลยครับ เข้าไปตรงหัวข้อที่เขียนว่า tip trick ในนั้นก็จะมี tip trick หลายตัวนะครับ ให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้กัน หรือทางช่องทาง YouTube ก็สามารถไปกด Subscribe Channel ของ DETI ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ